Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ก็นะครับเหรียญที่บวกอยู่ตอนนี้นะครับ สังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนตัว DeFi เนาะไม่ว่าจะเป็น Pancake นะครับในส่วนตัว Uniswap อะไรพวกนี้นะครับก็ ปั๊มนะครับพวกของ Solana เนาะไอตัวนี้ที่เกิดมาใหม่ Raydium อะไรพวกนี้นะอ่ะก็ถือว่านะครับมักที่จะเป็น DeFi ก็ตอนนี้นะครับเอาคอยกำลังมาเนาะส่วนใหญ่แล้วเหรียญใหม่ๆ บางตัวยังไม่ได้เข้ากระดานเนี่ยหรือว่าพวกเหรียญมีมอะไรพวกนี้นะถือว่าเป็นเหรียญที่ต้นน้ำน้ำดีอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็น layer 2อะไรพวกนี้ที่ยังไม่ได้พันเปิดตัวจาก DEX อะไรพวกนี้ก็มักที่จะไปอยู่ในส่วนตัว DeFi พวกนี้ก่อนนะพวกUniswap PancakeSwap ปั๊มอะไรพวกนี้ Raydium อะไรพวกนั้นเนาะอ่ะก็ถือว่ากำลังมานะ เดี๋ยวทยอยทยอยเรียกนะครับกองทัพมา และเดี๋ยวก็น่าที่จะ dominant Bitcoin ขึ้น Bitcoin ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งน้องๆไปในส่วนตัว Price Prediction Up Trend 3ถูกไหมครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นในส่วนตัวEthereum แล้วก็ Big Cap แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นเอาคอยตัวเล็กๆนะครับเหรียญมงเหรียญมีมอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเมื่อช่วงของเมื่อวานเนาะที่มันมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับมันก็มาจากหุ้นของตัวที่ทำ ETF แล้วก็ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF ถูกไหมครับตอนนี้ก็มีการไหลออกไปของหุ้นเหล่านี้นะครับมันก็มีการขายออกเนาะมันก็เลยมีการไหลออกไปอย่างเช่น Bitcoin นะครับมันก็ไหลออกไป 2.5 เนาะ Ethereum ก็ไหลไป 2.4 ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ไล่กันมากนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับพอร์ตเนาะ และเดี๋ยวผมขอพามาดูในส่วนตัว Luna Classic นะครับเพื่อนๆเขาก็ไม่ได้ติดตามมานานเนาะแล้วก็ ไม่ได้มีข่าวการอัปเดตอะไร แต่ว่ามีข้อสงสัยอะไรต่างๆ รวมถึงข้อเสนอที่เกิดขึ้นมานะครับรวมถึงนะครับเราก็จะมาย้ำสิ่งที่เรานะครับเคยพูดไปตอนที่มีช่อง TikTok อยู่ยังไม่ได้ปลิวเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Crypto Top 10 นะครับว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เราคิดว่าเป็นฮีโร่อาจจะไม่ใช่ฮีโร่ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ครับเรามาดูในส่วนตัวเรื่องนี้ก่อนนะครับเราไปปากันที่ การคาดเดานะหรือการคาดการณ์ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ข้อเสนอนะครับ ก่อนหน้านี้ครับขอเคลียร์ไปทีละประเด็นนะครับ ก่อนนี้มีข่าวลือมาครับว่าในแผนภูมิของตัวเว็บไซต์ Luna Classic นะหรือว่าเจ้าตัว Luna Tech เนี่ยได้มีการปรากฏนะครับว่าอุปทานทั้งหมดนะของ Luna Classic เนี่ยได้มีการถูกเผาไปแล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็ได้มีการพิมพ์ซ้ำขึ้นมาใหม่ในปริมาณเท่าเดิมคืออุปทานของมันทั้งหมดเนี่ยถูกเผาไปเลยนะครับโอ้โหถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับราคาขึ้นไปนะครับ1ดอลเนี่ยคือเป็นแค่เรื่องแบบขี้ประสิวเท่านั้นเลยนะจากที่เราดูข้อมูลนะว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำได้อะไรแบบนั้นเนาะจากข้อมูลที่แชร์ครับมันน่าจะมีการ บั๊กนะครับหรือว่าจงใจอะไรแบบนี้นะซึ่งข้อมูลนี้นะเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับก็คือข้อมูลด้านบล็อกเชนแล้วก็การเผาไหม้นะอาจจะเป็นการผิดพลาดของระบบนะครับหรือว่าการดึงดูดความสนใจ ให้มันมีข่าวคราวอะไรขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นได้นะ ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับหมายถึงอะไรนะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับตอนนี้ให้ในส่วนตัวนักพัฒนานะเข้าไปทำการตรวจสอบมานะครับจากหลายๆตัวแล้วก็จากข้อมูลของตัวดั้งเดิมของ chain ของมันด้วยนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าส่วนตัวบินโนตนะครับเขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับบัญชี X หลายบัญชีเนี่ยได้เผยแพร่ข่าวลือของชุมชน Luna Classic นะครับว่าเจ้าตัว Luna Classic เนี่ยถูกเผาทั้งหมดถูกเผาออกไปแล้วนะแล้วก็ทำการปริ้นขึ้นมาใหม่ในวันที่ 20 ตุลา 2025 นะซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับจะเป็นกิจกรรมที่วางแผนไว้ล่วงหน้านะอ่ะทีนี้เขาก็นะครับได้มีการไปตรวจสอบบันทึกการเผาแล้วก็ node ต่างๆแล้วนะครับ ก็พบว่านะในวันนี้นะครับไม่พบอะไรแบบนั้นเลยนะครับ โดยระบุว่าจากข้อมูลของเว็บไซต์เนี่ยมันน่าที่จะมีความผิดพลาดอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็นะครับ Luna Classic ตัวนี้การลงคะแนนเสียงข้อเสนอใหม่ก็ได้มีการเปิดนะครับลงคะแนนเสียงสำหรับการประสานในส่วนตัว Hyperline นะครับแล้วก็ Terra Classic เนี่ยเปิดเพื่อใช้ครับในการเชื่อมต่อนะครับ chain ของตัว Luna Classic เข้ากับ Ethereum เข้ากับ BSC เข้ากับ Solana นะครับอะไรแบบนี้นะก็สามารถที่จะใครเห็นชอบยังไงนะครับหรือว่าไม่อยากทำเองก็สามารถฝากในส่วนตัว Elevator หรือนักพัฒนาเนี่ยเขาไปจัดการให้ได้นะถ้าเกิดว่าไม่อยากรู้รายละเอียดนะแต่ว่าไว้ใจคนไหนก็ไว้ใจคนนั้นไปนะอันนี้คือเป็นการนะครับเปิดนะครับเหมือนกับว่า Open ให้มากขึ้นเนาะในการที่จะไปเชื่อมต่อหรือว่าจอยกับในส่วนตัว Ethereum นะครับ BNB นะครับแล้วก็ Solana อะไรแบบนั้นนะทีนี้ครับก็ไปที่วิดีโอนะครับของศูนย์ HCC เนาะที่เป็นรูปแมวนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งมันที่พัฒนาแล้วก็เป็นส่วนตัวชุมชนของ Luna Classic ด้วยนะทีนี้ครับเขาก็ได้พูดถึงที่จริงแล้วนะครับก่อนที่พูดถึงตรงนั้นนะผมขอไปก่อนที่ว่าตอนนี้นะครับในส่วนตัวกำหนดเส้นตายนะครับที่ว่าจะพิจารณาคดีของโดควอนก็อยู่ประมาณสัก 30 วันเนาะ30 วันหลังจากนี้เราน่าที่จะได้รอลุ้นข่าวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะรอลุ้นข่าวเราไปที่ในส่วนตัวหลักฐานวิดีโอนะที่มันมีการเปิดมานะเพราะว่ามันก็ต้องแหมมันก็ต้องมีขนมขบเคี้ยวกินก่อนที่จะไปดูหนังจริงถูกไหมครับในอีก 30 วันข้างหน้านี้ถูกไหมอ่ะเราไปดูครับว่าในส่วนตัว HCC เขามาพูดถึงอะไรกันบ้าง อันนี้ก็คือเรื่องเก่าครับที่นำมาพูดกันแต่บางคนอาจที่จะลืมเนาะขอเท้าความกลับมาแล้วก็อัปเดตถึงเรื่องใหม่ๆนะรวมถึงข่าวจากในส่วนตัวทนายความอะไรแบบนี้นะก็เคยเล่าไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะหลักฐานนะครับก็คือเหมือนที่เขาโชว์ในสันสารเลยนะก็หลายคนคงจะได้เห็นไปแล้วนะครับหลักฐานแสดงว่านะ TFL เนี่ยเคยนะครับแล้วก็นี่มีการโอนนะในส่วนของตัว UST หรือว่า USTC เนี่ยประมาณ 3,000 ล้านไปยัง Binance อันนี้คือเรื่องจริงนะครับก็จากการวิเคราะห์นะครับในส่วนตัวนักวิเคราะห์ต่างๆ รวมถึงชุมชนเนาะแล้วก็ศาลที่เขาได้มีการพิจารณาคดีออกมานะซึ่งก็ได้มีการค้นพบจริงๆนะครับว่าเจ้าตัว Terraform Lab เนี่ยได้มีการโอนนะครับเจ้าตัวเหรียญเนี่ยไปที่ Binance จริงๆเนาะก็ประมาณสัก 3,000 ล้านนะครับเนี่ยตัว UTC เนาะแล้วก็ 143 นะล้าน Luna Classic นะครับก็ต้องตอบครับว่าตอนนั้นมันไม่ได้เป็น USTC เนาะแล้วก็ยังไม่ได้เป็น Luna Classic นะครับคือราคามันก็ไม่ได้คืออันนี้คือเป็นจำนวนเหรียญนะไม่ใช่ราคานะครับทีนี้ครับมันก็โอนไปยังกระเป๋าของ Binance นะแล้วก็มีการบันทึกนะครับจากศาลคือศาลเขาก็บันทึกจริงๆซึ่งจำนวนเงินนี้นะครับมันก็คิดเป็นนะ 50% เลยนะของอุปทานทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว USDC เนาะจากที่ศาลเขาได้มีคำสั่งอะไรแบบนี้ออกมาแล้วทั้งหมดถูกไหมครับทีนี้ย้อนกลับไปในเอกสารครับตอนนั้นนะครับอันนี้ขอย้อนกลับไปในส่วนของตัวTerraform นะครับเขาเคยออกมาพูดถึงก่อนหน้านี้ถึงความรับผิดชอบถูกไหมครับแล้วก็การเผาเหรียญรวมถึงนะครับในส่วนตัวศาลด้วยที่มีการให้เผาไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปรวบรวมตัวนั้นอีกทีนึงนะครับเขาก็ศาลก็ได้มีการคือศาลเขามีการสั่งจริงๆนะครับคือตามเอกสารที่เราเคยให้ไปคือว่าสั่งให้มีการเผาทำลายเหรียญทั้งหมดจริงๆนะของ TFL เนาะที่มีการควบคุมอยู่รวมถึงทรัพย์สินต่างๆนะที่มีการเชื่อมโยงที่มีการโอนไปรวมถึงที่อยู่ใน Binance ด้วยนะคือให้ทำลายนะครับทรัพย์สินทั้งหมดแล้วก็คีย์ส่วนตัวด้วยบางตัวทำลายไปแล้วนะครับบางตัวยังไม่ทำลายเนาะแต่เดี๋ยวว่าทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ครับกระเป๋าที่อยู่ของ Binance เนี่ยมันก็มีหลายกระเป๋านะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่อยู่ใน Binance เท่านั้นนะตามที่เรานะครับได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ครับว่ามันมีกระจายไปหลายๆตัวนะที่เป็นอย่างเช่นอย่างเรานี่ถูกไหมครับเป็น1 user บางทีเราอาจจะมี Binance มี MEXC มี Bitkub อะไรพวกนี้คือมีหลายตัวนะครับแล้วทรัพย์สินเดียวกันเราอาจจะไว้หลายกระดานหลายเจ้าแล้วก็ได้ถูกไหม ก็ไม่แปลกครับที่ Binance จะมีแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งนะครับไอ้ที่เราเห็นเฉพาะอยู่ใน Binance นะคิดว่าขนาดนั้นและไอ้ตัวที่ยังไม่ได้อยู่ใน Binance สมมุติว่ามีในกระดานอื่นอีกอย่างเช่น Bybit Bitkub อะไรในส่วนตัว Truck ตุรกี Truck เงี้ยมันก็อาจจะมีปริมาณมากมหาศาลมากกว่านั้นถูกไหมครับ นั่นคือนะครับในคดีความนะครับ Binance เขาก็ได้มีการ อยู่ในเอกสารนั้นด้วยนะที่มันมีการระบุไว้เฉยๆนะแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมพอศาลเขาถึงออกมาแบบนั้นแล้วทำไมตอนนั้นถึงมีการเผาไปแค่ก้อนเดียวเนาะส่วนอีกก้อนครับหรือว่าตัวที่อยู่ใน Binance ถึงมีเผาเอ๊ะทำไม Binance ก็ถึงนิ่งจังไม่ทำอะไรเลยชุมชนก็เรียกร้องไปต่างๆนานาให้เผาให้เผานั่นนี่นู่นครับอย่างที่เราเคยพูดกันครับว่าอย่าเพิ่งไปกดดันเนาะ Binance เขารู้ครับว่าเขาจะทำอะไรและเขามีทีมกฎหมายที่เก่งไม่งั้นเขาไม่เป็นครับในส่วนตัวกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนาะการที่เขานิ่งเฉยนะเพราะว่าศาลเนี่ยเขากำลังพิจารณาคดีอยู่นั่นและการที่เราไปแตะต้องแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆออกมาที่แบบว่าโอ้โหจะเผาจะเผาจะเผาใน Binance จะเผาเนี่ยคือยังก่อนนะเพราะเกิดว่าเราไปแตะต้องเงินโดยที่ศาลเนี่ยเขามีคำสั่งก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดเขาแล้วคุณไปจัดการหรือไปแทรกแซงก่อนเนี่ยมันอาจจะมีคดีความและยากลากยาวต่อไปรวมถึงอาจที่จะไม่ทำให้เรื่องอะไรมันดีขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับและการที่ชุมชนไปกดดัน Binance นะมันก็อาจจะมีผลทำให้ Binance เนี่ยรู้สึกแบบอึดอัดเนาะว่าเอ๊ะจริงๆก็อยากจะทำแบบนั้นแบบนี้แหละนะครับแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าศาลยังไม่ได้สั่งมาเป็นแบบลายลักษณ์อักษรมาแป๊บโอเคคุณต้องจัดการเรื่องนี้แล้วนะคุณต้องรวบรวมทั้งหมดว่าคุณมีตรงไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ทำการเผาซึ่งนะครับจะเอาแค่ปริมาณที่มันมีอยู่เนี่ยก็เกิน 50% แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเผาขึ้นมาจริงๆตามที่เราเคยคาดการณ์ไว้ว่าโอเค Binance อาจจะหักดิบเนาะเหมือนกับที่นะ วิตริกบูตรีนหักดิบในส่วนตัวชิบะครับตอนนั้นก็พุ่งกันไป 200-300 ล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหมชิบะก็โอ้โหใครซื้อเพียงแค่ 5,000 ตอนนั้นก็เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ครับก็ไปดูที่เอ๊ะทำไม Binance ถึงใช้บอทในการซื้อ Luna Classic นะว่าทำไมต้องซื้อทุกๆ ครั้งที่ราคามันลงที่จริงแล้วเนี่ยไอเหรียญที่เขามีทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นเหรียญที่นะครับ TFL เนี่ยโอนมาก็ได้เขาอาจที่จะไม่ได้มีเหรียญเลย ซึ่ง Binance เพิ่งจะมี Proof of Reserve เมื่อไม่นานมานี้เองตามที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อครั้งก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อช่องถูกไหมครับทีนี้การที่เขาใช้บอทในการเทรดในการซื้อขายเพื่อเป็นธุรกรรมหลอกแล้วก็ทำการทำนะครับไม่ให้ราคามันขึ้นเพราะเขาต้องการเก็บของให้ได้มากที่สุดคือเขารู้แล้วครับว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยศาลสั่งให้เขาสั่งอุปทานที่มีอยู่เขาเนี่ยมันเกิน 50% ไป Luna Classic เนี่ยกระโดดไป 1 บาท 1 ดอลมันไปได้แน่ๆคราวที่นั้นครับการที่เขาจะเสียเงินตรงนั้นไปเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องนะเสียดายเงินที่เขาเผาให้กับชุมชนลูน่าเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นในส่วนของตัวกำไรตรงนั้นด้วยถูกไหมครับการที่เขาเผาทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเป็นแค่ขี้ปติ๋วเท่านั้นและถ้าเกิดว่าเขาเผา 50% ไปเนี่ยราคามันกระโดดขึ้นไปนะครับเขาก็ได้กำไรแน่ๆถ้าเกิดว่าเขาเก็บมาเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ Binance จะต้องทำการเก็บเหรียญที่เป็นของตัวเองตัวเองจริงๆเนี่ยของ Luna Classic กับเจ้า USDC ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่ศาลจะสั่งเนาะก็ไม่แปลกที่เขาจะทำการเก็บตลอดตลอดตลอดมา และการที่นะครับ Binance เนี่ย เขาได้มีการพูดคุยกับในส่วนตัวนักพัฒนาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะเนาะเขาก็พูดถึงแต่การให้ความร่วมมือการอัปเกรดแบบนี้เฉยๆนะแล้วก็นะผู้ตรวจสอบเนี่ยก็ยังมีการเคารพการตัดสินใจของอะไร Binance แบบนี้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ Binance นะเขาก็นะครับยืนยัน ว่านะเขาจะยังคงสนับสนุนชุมชน Luna Classic ต่อไป ก็เห็นไหมครับว่าทำไมไอเหรียญที่คนอื่นเขาบอกว่าตายทำไม Binance ถึงยังเก็บไว้ถูกไหมครับมันไม่มีเหตุผลเลยถูกไหมอย่างเช่นเหรียญหลายๆตัวที่มันแบบไม่เข้าข่ายเห็นไหม Binance ก็จะประกาศแล้วก็ถอนออกไปถูกไหมครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามี volume สูงกว่าลูน่าด้วยซ้ำถูกไหมแต่มันคิดว่าตายคือเขาถอนออกไปแต่ลูน่ายังอยู่เนาะแต่ Binance เขาก็ไม่ได้ยอมรับนะครับว่านั่นคือกระเป๋าของจริงเพราะว่าไงการยอมรับมันก็เหมือนกับการนะครับคือมันมีความละเอียดอ่อนทางกฎหมายเนาะก็เหมือนกับการภาคเสพนะครับเหมือนกับที่เรารู้จักกันในตามข่าวนะว่าให้การภาคเสพเนี่ยคือแบบเหมือนกับจะยอมรับแต่ไม่ยอมรับนั่นแหละครับคือมันไม่สามารถพูดตรงๆได้ แต่ข้อมูลของบล็อกเชนเนี่ยมันไม่โกหกใครอยู่แล้ว แต่นั่นมันคือการคาดเดาของเราเฉยๆถูกไหมครับ แล้วนะครับจำไม่ได้ไหมเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ศาลสั่งให้เผาเหรียญถูกไหมครับจู่ๆนะครับ BTC Truck เนี่ยก็ถูกแฮกถูกไหมครับและแฮกก็แฮกไปนะคืออย่างที่เราเคยกล่าวไปครับว่ามันก็ดันแฮกไปทำไมมันไม่ขโมย Bitcoin ขโมย Ethereum ขโมย Solana ที่มีสภาพคล่องเยอะๆนะครับพวกนั้นนะถ้าเกิดแฮกกระดานได้แล้วเนี่ยทำไมไม่ขโมยพวกนั้นไปนะครับขายได้แล้วก็ติดตามไม่ได้ด้วยถูกไหมอย่าเพราะ Bitcoin ถูกไหมครับคือแฮกตัวนั้นดีกว่าถูกไหมครับทำไมดันแฮกก็เจ้าลูน่าแล้วก็เผาทำให้เกิดการเผาปริมาณขนาดนั้นถูกไหมซึ่งเราก็คาดการณ์เอาไว้ว่าครับมันไม่ใช่การแฮกหรอกแต่มันคือการแฮกวงในนั่นแหละครับก็คือเหมือนกับการแฮกแต่ไม่ใช่แฮกไม่มีใครแฮกหรอกจริงๆแล้วก็คือตัวพวกเขาเองรู้ดีนะครับแล้วพวกเขาก็เลยทำการทำให้มันเกิดการเผา ซึ่ง นั่นนะครับตัวที่เผาไปก็น่าจะเป็นกระเป๋าของ Binance จุดไหมครับที่อยู่ใน BC Truck นะครับรวมถึง Bitkub ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนะครับโอนในส่วนตัว Luna Classic ไปยังกระเป๋าที่คาดว่าเป็นของ Binance ซึ่งเป็นกระเป๋าที่สร้างใหม่แล้วไม่เคยมีการแตะต้องมีการใช้ในตอนที่ล่มสลายคือไม่เคยมีการเคลื่อนไหวไม่เคยมีการใช้เลยนะคือสร้างมานะครับเพื่อที่จะรองรับสุดท้าย Bitkub ก็ได้มีการโอนย้ายถ่ายเทพวกนั้นไปแล้วไปใส่กระเป๋านั้นเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไม Bitkub ถึงเพิ่งเคลื่อนย้ายไปเพราะว่าต้องบอกเขาว่าเป็นอันดับนะครับอันดับ 3 ของนะครับคือ เหรียญ Luna Classic ที่อยู่นะคือ Binance คืออันดับ1ถูกไหมครับต่อมา Bitkub เป็นอันดับ3ถูกไหมครับที่มี Luna Classic อยู่เยอะมากที่สุดถูกไหมครับอันนั้นอาจจะเป็นของ Binance ด้วยก็ได้ถูกไหม เลยไม่แปลกใจครับที่ Luna Classic เนี่ยราคาจะนิ่งอยู่ขนาดนี้เพราะว่า Binance เนี่ยยังเก็บได้ไม่พอเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะครับสำหรับตัว Luna Classic หรือนะครับก็สามารถที่จะนะอดทนรอต่อไปได้นะครับก็เอาตามที่ตัวเองไหวนะคือไม่ไหวก็ขายออกไปก่อนได้เลยนะถือว่าเราไม่เชื่อมั่นนะครับในส่วนของมันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะไปได้จริงหรือไปได้ไม่จริงแต่สิ่งที่ไปได้แน่ๆครับก็คือโลกของคริปโต Bitcoin ไปได้เนาะอ่ะทีนี้ครับจบเรื่องนั้นก่อนครับเรามากันที่ในส่วนตัวโลกของคริปโตกันบ้างนะครับข่าวอื่นๆเนาะเราไปที่นะครับโอกาสที่รัฐบาลครับโอกาสที่รัฐบาลสหรัฐนะจะปิดทำการนะในสัปดาห์นี้ก็เพิ่มขึ้น 84% บนตัว Polymarket เนาะเขาได้มีการทำนายทายกันนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดแล้วปิดขึ้นมาปิดแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยตลาดน่าที่จะบูมมากๆและเกิดการส่งกระทิงนะครับขึ้นฟ้าแล้วก็นะครับในส่วนตัวหลักฐานต่างๆก่อนหน้านี้ที่เราให้พูดดูถึงข้อมูลต่างๆถูกไหมครับว่า Bitcoin จริงแล้วมันไปครับแต่ว่าตลาดมันหลอกเราเท่านั้นเองเนาะวางมีการสับขาหลอกโอนย้ายไทเทเนาะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ครับในส่วนตัวคุณวิเวกมาราสาวมีเนาะก็ได้มีการซื้อ Bitcoin มาในช่วงที่ราคามันลงเนาะประมาณสัก 1,567 เหรียญนะครับคิดเป็นเงินก็162 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับคือใครๆก็เก็บในช่วงราคาลงเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนตัวมาราโดนะครับก็ได้มีการระดมทุน100 ล้านเหรียญสหรัฐนะเพื่อซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมเนาะแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็มีการวางแผนที่จะซื้อนะครับ 1,000 BTC ภายในสิ้นปี 2026 เนาะแล้วก็ 6,000 BTC ในภายในสิ้นปี 2027 ประมาณนั้นโอ้ถึงตอนนั้นเนี่ยราคาจะขนาดไหนแล้วนะก็ตอนนี้นะครับลุ้นอย่างเดียวเลยคือลุ้นให้ในส่วนตัวราคานะมันคืออยู่เท่านี้ก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือยังแบบเก็บไม่พอถูกไหมครับแต่บางคนก็อยากให้ไปแล้วนะเพราะถ้าเกิดว่ามันไปได้จริงๆนะครับมันก็ต้องมีแรงหนุนด้วยอย่างเช่นยกตัวอย่างข่าวนี้ครับว่าคุณสตีเฟนเนาะก็นะครับผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐนะก็ได้มีการเรียกร้องให้ธนาคารกลางเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับประมาณสัก 0.5% ในเดือนธันวาเนาะถ้าเกิดว่านะครับอย่างที่ คุณปู่โจโรมเนาะเขาบอกว่าคือเดือนนี้นะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจที่จะไม่นะครับแต่ว่าเดือนธันวาอาจที่จะเป็นไปได้แต่ว่า 0.5 เนี่ยอาจที่จะแหม่นะครับน้อยไปหน่อยเนาะสำหรับความกาวตลาดคริปโตของเราเนี่ยขอสัก 1% ไหม 1% เนี่ยโอ้โหครับบินแน่นอนยิ่งกว่านะครับนกอินทรีบินขึ้นฟ้าสิ่งนะเพราะฉะนั้นครับ 1% คือ 1% นะครับของ ปริมาณดอกเบี้ยนะคือไม่ใช่น้อยๆนะครับคือแค่ขึ้นมา 1% เนี่ยสามารถทำให้ตลาดใน go to the moon ได้เลย และตอนนี้นะครับโดยเฉพาะสัญญาณของการขายมันก็เริ่มที่จะอ่อนแรงลงแล้วนะครับเหลือแค่สัญญาณของการซื้อเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผู้ถือระยะยาวเนี่ยก็ได้มีการทิ้งเจ้าตัวBTC ไปเนาะแล้วก็มีการที่จะกำลังเตรียมพร้อมที่จะกลับเข้ามาใหม่ในการซื้อเนาะยกตัวอย่างแบบนี้ครับพอเราซูมเข้าไปถูกไหมครับไอ้สีแดงเนี่ยที่เพื่อนเห็นด้านล่างนี้ถูกไหมครับขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับไอ้สีแดงที่เห็นอยู่ตรงล่างตรงนี้ดูไหมครับมันก็จะเป็นการที่เป็นการขายออกไปถูกไหมครับไอ้สีเขียวด้านบนนี้ครับก็คือการซื้อที่มันเป็นแท่งซีซีนี่แหละทีนี้ตรงนี้มันสำคัญยังไงครับมันสำคัญตรงที่พอมันแดงแบบนี้ถูกไหมครับหลังจากนั้นมันเขียวอันนี้คือราคา Bitcoin มันจะขึ้นตัวนี้มันแดงถูกไหมครับมันก็สลับไปเขียวตรงนี้ราคา Bitcoin จะขึ้นตอนนี้ครับแดงแล้วครับเหลือแค่สลับไปเขียวเพราะฉะนั้นตลาดเตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้แรงขายไม่มีแล้วนะครับคือกำลังที่จะรอดูนะครับหลังจากนี้เหลือแค่แรงส่งขึ้นไปเท่านั้นเพราะว่านะครับตอนนี้ขนาดคนที่ใช้เลเวลเลทเนี่ยก็ถือว่ายังถอยออกไปเลยคนที่ทำการเปิด short นะครับก็ยังปิดสถานะออกไปเลยนะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับเลเวลเลทเนี่ยถูกลบออกไปแล้วนะครับแล้วก็การสะสมกำลังเนี่ยกำลังเริ่มขึ้นเนาะเราสังเกตเห็นครับไอ้จุดสีแดงนี่คือเลเวลเลทที่มันเยอะเช่นคูณ5คูณ10คูณ20คูณ30อย่างที่เรารู้จักนะไอ้คือเลเวลเลทพวกนั้นเนาะค่าเลเวลเลทพวกนี้ครับเห็นไหมครับสีแดงๆเข้มๆเนี่ยมันคือเยอะนะครับตอนนี้คือมันเห็นไหมมันก็ปิดกระปอยแล้วเหมือนกับแบบฝุ่นผงเล็กๆนะครับตรงนี้ นั่นหมายความว่ามันน้อยแล้วที่เหลือรอเพียงแค่นะมันกลับมาเป็นเขียวเท่านั้นนะครับเพราะก็เกิดว่านะ future มานะครับส่วนใหญ่แล้ว spot จะไม่ค่อยมาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ future ไม่ค่อยมาเดี๋ยวคนก็จะมาเล่น spot นะ แล้วก็ยังไม่จบครับตามไปที่ SoFi เนาะก็ได้มีการเปิดตัว SoFi คริปโตเนาะขยายบริการนะครับ Bitcoin แล้วก็คริปโตเนาะปัจจุบัน SoFi นะเป็นธนาคารที่ได้รับอนุญาตแห่งแรกนะของประเทศนะที่อนุญาตให้นะครับลูกค้าทำธุรกรรมการกู้ยืมเงินในพวกนี้การลงทุนนะครับใน Bitcoin ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคือตอนนี้เหมือนกับว่ามันเป็นธนาคาร Bitcoin ไปเลยนะครับแต่ปกติแล้วเราจะเจอแค่ธนาคารเงินสดถูกไหมอนาคตอาจจะมี SoFi สาขา1 2 3ก็ได้อาจจะมีบริษัทอื่นเกิดขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันซึ่งมันสามารถทำได้เหมือนกับที่เงินมันทำเลยนะอย่างเช่นการกู้ยืมนะครับเอาไปสร้างนั่นนี่นู่นหรืออะไรก็แต่เป็นคำประกงคำประกันอะไรแบบนั้นนั่นคืออนาคตที่จะมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะไม่ใช่เท่านี้แน่นอน เพราะขนาดว่านะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็ยังบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะลงนามนะคำสั่งลงโทษธนาคารนะสหรัฐนะที่ปฏิเสธให้บริการ Bitcoin แล้วก็บริษัทคริปโตนะคือเมื่อก่อนมันมีการกีดกันถูกไหมครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครเลือกปฏิบัติกับ Bitcoin กับคริปโตอีกเนี่ยเจอแน่นะไม่ข้อหาอะไรข้อหาหนึ่งแล้วก็เจอคุกด้วย แต่ว่าเมื่อพูดถึงอเมริกานะครับขอพาแวะไปที่ข่าวอันนี้ก่อนนะครับถือว่าเป็นข่าวที่เกินมานะครับคนเขารู้กันอยู่ในวงในแต่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะครับก่อนที่เราจะไปถึง Ethereum แล้วก็ XRP เนาะเรามาดูครับว่าจีนเนี่ยกล่าวว่าสหรัฐเนี่ยมีการขโมย Bitcoin มูลค่า 13,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะที่เชื่อมโยงกับนะครับการแฮกกลุ่มหลุมขุด Bitcoin แล้วตัวรูบินเนาะในปี 2020 นะครับตามรายงานฉบับใหม่นะครับของจีนระบุว่านะกลุ่มระดับรัฐนะเป็นคนแฮกนะคือบอกว่ารัฐบาลอเมริกานี่แหละเป็นคนแฮกเองในปี 2020 เนาะแล้วก็ยึดครองนะครับ Bitcoin ของชาวสหรัฐไปนะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการที่แบบเนียบจริงๆนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของสหรัฐครับออกมาโต้แย้งทันทีว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นนะโดยระบุว่า การยึดเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการยึดที่ถูกต้องนะคือตอนนั้นมันผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ ซึ่งนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการขัดแย้งกันแบบว่าแหมเริ่มเอาข้อมูลมาแฉกันแล้วนะเฮ้ยคุณยึดแบบนั้นได้ยังไงอ่ะจริงก็บอกว่าตอนนั้นคนที่ยึดเนี่ยคนที่แฮกก็คือพวกคุณเองนั่นแหละอเมริกาก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำแบบอะไรแบบนั้นนะฉันเนี่ยทำตามกฎหมายนะซึ่งตอนนั้น Bitcoin คือแล้วบอกครับว่าอเมริกาหรือพวกนั้นสมัยก่อนเนี่ยเขาต่อต้านคริปโตต่อต้าน Bitcoin ใช่ไหมคือเขาก็ยึดมาตามกฎหมายเขามีตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย จะมีการคืนหรือเปล่าคืนไหมอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเนาะแต่ถ้าเกิดว่ายึดมาแล้วก็เหมือนกับที่เขาบอกว่ายึดมาแล้วคือยึดมาเลยเป็นของหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับนอกจากคุณทอมลีแล้วที่มีการซื้อเจ้าตัว Ethereum ไปที่แบบกำลังจัดหนักจัดเต็มอยู่ตอนนั้นใช่ไหมครับตอนนี้ก็ถือว่ามีปลาวาฬซื้อ Ethereum ไปอีกนะครับ450 ล้านนะถือว่าอะไรใหญ่ๆกำลังมาหรือเปล่าเพราะว่านะครับมีตรงนี้อีกด้วย Ethereum เนี่ยกำลังจะอัปเกรดถูกไหมครับทีนี้เราก็ไปดูส่วนตัวผลิตภัณฑ์นะ ETF 11 รายการนะแสดงรายการ XRP ปรากฏนะครับบนเว็บไซต์ของตัว DTCC แล้วนะนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่านะจะมีการนะทันทีที่สิ้นสุดนะครับการปิดตัวของสหรัฐนะครับอาจจะมีการเปิดประตูให้ XRP ใน ETF ไหลเข้าเนาะซึ่ง 5 เหรียญต่อไปนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้ไม่รู้นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ก็มี ETF ที่จ่อหลายตัวถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็น ADA นะครับ Dogecoin นะครับแล้วก็ AVAX ถูกไหมครับแล้วก็โอ้หลายตัวเลยนะอันนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูที่เรื่องนี้กันก่อนครับในส่วนตัว Canary นะก็ได้ยื่น 8A นะสำหรับเจ้าตัว ETF XRP เนาะซึ่งชี้ว่านะครับจะมีการเปิดตัวนะครับในวันพฤหัสก็คือวันนี้นี่แหละนะครับอ่ะทีนี้ครับเรื่องนี้จากรายงานข่าวนะครับสำหรับในส่วนตัว Canary Capital เนาะก็ได้เตรียมมีการเปิดในส่วนตัว Spot XRP ETF นะครับในวันที่ 13 นะครับก็คือ 13 นี้นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับมันก็อาจที่จะมาจากส่วนของว่าในส่วนของตัวตลาดนะครับหรือว่าในส่วนตัว Canary เนี่ย อาจจะมีการเปิดตัวนะเป็นเจ้าแรกเลยนะสำหรับตลาดคริปโตอาจจะได้มีการต้อนรับ XRP นะครับในส่วนตัว ETF ที่เป็นแบบ spot เนาะในวันที่ 13 นี้ครับเนื่องจากว่าผู้จัดการทรัพย์สินของตัว Canary นะครับเขาก็ได้มีการลบเจ้าตัว Daily Yield เนาะออกไปนะครับจากเอกสาร S1 เนาะซึ่งมันทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆ นี้มันเร็วขึ้นเนาะทั้งนี้นะครับการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการนะเปิดตัว Altcoin ETF เนาะอย่างสำเร็จมาแล้วนะรวมถึงในส่วนตัว Solana Litecoin นะครับแล้วก็ Hydra อะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งสถานการณ์นี้บ่งชี้ถึงการยอมรับนะครับในส่วนตัวการกำกับดูแลที่กว้างขวางขึ้นนะต่อการลงทุนในส่วนตัวสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับอ่ะอันนี้ครับเขากำลังรอตลาดในส่วนตัวของ NAS อยู่นะไม่รู้ว่า NAS เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือในส่วนตัว Canary Capital นะครับถ้าเกิดว่า Canary มาเดี๋ยวอื่นๆก็ตามมาครับอันนี้คือ ตามข่าวที่เขาให้ไว้นะอ่ะทีนี้ครับการที่เขาถอดในส่วนตัว Daily Yield ออกไปนะครับมันทำให้ Canary เนี่ยอาจจะได้เห็นมีการเปิดตัวเจ้าตัว ETF เนี่ยแบบใหญ่เร็วขึ้นเนาะแต่ว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการถอดออกไปมันสามารถที่จะทำให้เร็วขึ้นก็จริงครับแต่เขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า การอนุมัติในส่วนตัว 8A นะก็นั่นนะครับก็ต้องรอ NASDAQ อีกนะคืออันนี้คือเป็นความสนใจที่เขาคาดการณ์ว่ามันจะมาจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันลดมันเร็วขึ้นอะไรแบบนี้เนาะอ่ะตอนนี้เขาก็นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับการอนุมัตินะครับ 8A ของ NASDAQ คือเขาก็วงแบบไว้เลยนะ แบบวงไว้เลยครับว่าอันนี้คือนะต้องยังก็ต้องรอเขาอยู่ดีอะเนาะอ่ะไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่าก็คือมีการเกริ่นๆมาแล้วแสดงว่า XRP น่าที่จะมาตามมาจาก Solana ETF นั่นแหละนะครับ ต่อไปหลังจาก XRP เป็นอะไรนะ Dogecoin ไหมไม่รู้ครับ ตอนนี้ใครถือ XRP อยู่อาจที่จะพุ่งขึ้นตอนที่เปิดตัว ETF ก็ได้นะอ่ะไม่รู้แหละครับว่าใครจะมาก่อน แต่เขาลางเขาบอกว่าวันนี้เป็นในส่วนตัว Canary ถ้าเกิดไม่เจอวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะยังไม่เซ็นเนาะแล้วก็อาจจะเป็นตัวอื่นที่มาหลังจากนี้ก็ได้ แต่ก็คิดว่าปีนี้อาจจะได้เห็นนะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ